ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะฮะโทษทีที่หายไปเป็นเวลานานนะครับเนื่องจากติดทั้งตอนแรกที่ภัยพิบัติน้ำท่วมหลังจากนั้นผมก็ติดสอบที่มหาวิทยาลัย ถัดมาก็เปลี่ยนคอมพิวเตอร์กว่าจะเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ คือมรสุมเยอะมากนะครับตอนนี้ก็พอมีเวลาละก่อนอื่นนะครับก็ประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับมีสมาชิกท่านหนึ่งของเรานะครับบอกว่า ได้ตั้งกลุ่มของเกมเกมนี้ขึ้นมาแล้วนะครับก็คือ Pokeverse World นะครับหรือว่าเกมอื่นๆ Monster Gym Championship หรืออะไรก็ตามนะครับเขาก็ติดต่อมานะครับใน Inbox ทาง Facebook ผมนะครับว่าให้โปรโมท ตัวกลุ่มนี้ให้หน่อยนะครับก็สำหรับใครที่เล่นเกมนี้อยู่ก็เข้าไปเป็นสมาชิกของกลุ่มไปแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับในกลุ่มอ่ะส่วนเนื้อหาหลักของวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากกาชาอย่างเดียวนะครับเพราะว่า <laughs> ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะเพราะว่าเกมนี้ผมว่าผมพูดไปจนหมดแล้วแล้วผมผมพูดตรงๆว่าผมไม่ค่อยได้เล่นมาเลยนะครับช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ย จนอันดับผมตกไปอยู่สัก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ของเซิร์ฟได้แล้วผมเข้าเข้าออกทีนานนะครับอาจจะสัก สองสาม อาทิตย์ผมอาจจะเข้าเกมสักทีนึงนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับแล้วก็ มันผนวกกับว่าเกมนี้มัน ผม ผมเริ่มมาถึงจุดตันของสายฟรีแล้วมั้งใช้ ใช้คำว่าสายฟรีได้ไหมจริงๆผมก็ไม่ได้เล่นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเติมไปนิดหน่อยแต่ผมว่าตอนเนี้ยมันอยู่ช่วงที่ผมแบบตันจนแบบไปต่อมากกว่านี้ ยังลำบากแล้ว คือถ้าจะเก่งมากกว่านี้แบบก้าวกระโดดคือมันทำไม่ได้แล้วนะครับก็เล่นไปตาม step ของมันก็เลย ไม่ค่อยหวือหวากับมันสักเท่าไหร่บวกกับช่วงที่ผ่านมาคือ pokemon อ่า Violet กับ Scarlet นี่มาแรงมากนะครับผมติด <laughs> งอมแงมเลยนะครับไม่มีเวลา <laughs> มาเล่นเกมนี้เลยนะครับผม ฟาร์ม Terrarize dungeon อย่างเดียวเลยนะครับที่ผ่านมา <laughs> กับ pokemon Scarlet Violet ใครที่มี Nintendo Switch อยู่แล้วยังไม่เล่นผมแนะนำให้ไปเล่นเลยนะครับมันเป็นเกม pokemon ที่ผมรู้สึกว่าผมเล่นแล้วสนุกมากที่สุดเลยนะหลายคนบอกว่าอาร์เซอุสดีกว่าผมก็ยังรู้สึกว่าเกม Scarlet Violet มันมันสนุกกว่านะ ในความคิดผมอาจจะเพราะมันร่วมสมัยด้วยมั้ง อ่ะ ทีนี้กลับมาเนื้อหาหลักของเรา <laughs> ออกนอกเรื่องไปทะเลไปไกลแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าตอนนี้ผมไม่ได้เล่นมานานเดี๋ยวผมกดรับไอ้นี่ก่อน เผื่อได้อะไรเพิ่ม เออซันโทเค็นโอ้โหได้พันหกได้อันนี้มาอีกอืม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 ของเพียบ อ่ะผมมีอยู่ประมาณ หกหมื่นสองพัน เพชรกับเพชรอันนี้อยู่ สี่พันห้าร้อย แต่ว่าผมจะไม่ใช้เพชรนี้แล้วกันนะเพชรนี้มันหายากอ่าผมจะใช้หลักๆเป็นเพชรนี้ นะครับ ผมจะเรียกมันว่าอะไรดีวะมันทั้งๆที่มันก็เป็นเพชรเหมือนกันเอาเป็นว่าผม rainbow แล้วกันนะมันดูเป็นสายรุ้งดี ใช้คำว่า rainbow นะครับโอ้โหผมมีอันนี้ถึงแปดร้อยยี่สิบเลยเหรอ อ่ะเอากดคือวันหนึ่งเนี่ยเออผมแนะนำนะครับใครที่เล่นเนี่ยผมจะกดอันนี้ทุกวันเลยนะกดใช้เพชรซื้อเอ่อ stamina เนี่ยแล้วก็ใช้เพชรเพื่อซื้อเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่คุณทุกคนควรจะทำนะครับ มันมันควรทำนะจริงๆคุณกดเข้ามาแล้วก็กดทำในทุกวัน นะครับ เพราะว่าทองในเกมเนี้ยแม่งหายากมากๆนะครับแม่งเป็นหนึ่งในทรัพยากรที่หายากดูตัวละครผมกันตอนนี้มันมีอะไรบ้างเนี่ย ในขนาดไม่ค่อยได้เล่นนะ เอ้ยผมก็มีตัวเก่งๆเยอะนี่ว่าผมก็อัพไปไกลเออนี่ผมจะบอกว่าผมมีเรโคซ่าที่เป็น shiny แล้วนะครับ โหดูดีมากแต่ว่าตอนนี้แทบจะปลดเขาออกไปจากทีมแล้วนะไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ ดู ดู level skill ผม คือ level skill เนี่ยนะผมบอกเลยแม่งเป็นอะไรที่อัพยากมากนะครับเพราะว่าแม่งใช้ทองล้วนๆนะครับแม่งอัพโคตรยาก เอ่อตอนนี้ผมมี stamina อยู่พันร้อยผมว่าผมควรจะทำอะไรดี อยากจะไปเปิดกาชาให้มันจบๆเลยนะแต่ว่าไหนๆก็มาเจอกันแล้วนะครับนานๆที ผมจะมาบอกแล้วกันนะว่าวันวันหนึ่งผมเข้ามาแล้วผมทำอะไรบ้างกับเกมนี้ขั้นแรกนะครับผมไปที่ Adventure ก่อนเลย อ่า พอเข้ามาถึงโหมด Adventure นะครับสิ่งที่ผมจะทำในหนึ่งวันนี้นะครับก็คือการกดปิดมันอยู่ตรงไหนวะโอเคไม่ได้เข้านาน <laughs> อ่ะ Shard Sweeper นะครับผมก็จะเล่น Shard Sweeper กดอ่าพวก หา เอส เอส อาร์ ที่เราอยากได้นะครับ จริงๆผมก็กดทุกตัวนะเพราะว่าไอ้พวกนี้มันค่อนข้างหายาก เอามาไม่ได้ใช้ก็เอาไปใช้อัพเป็นตัวที่เป็นแบบสายลุงก็ได้นะครับ เนี่ยไอ้พวก เอส อาร์ บางตัวเราไม่ได้ใช้ใช่ไหมแต่เราก็เอามันไปเป็น วัตถุดิบในการอัพดาวของพวกสายลุงได้นะครับพวกพวกนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม pokemon สายลุง อ่ะ พอ Shard Sweeper เสร็จนะครับเสร็จแล้วผมจะออกมานะแล้วผมก็ไปที่อโลล่า ไปจับ pokemon สักตัวหนึ่งนะครับ อ่า จับแบบธรรมดานะครับคือจับอยู่ไม่อยู่ไม่เป็นไรนะผมมาจับเอา quest รายวันนะครับอ่าไม่อยู่ช่างมันเราออกเลย หลังจากนั้นผมมากด map นะครับแล้วผมเข้าไปที่ Pokemon Factory นะครับ อ๋อติดติดเดินไปดิเดิน อ่าไปที่ Pokemon Factory นะครับ หนึ่งในสิ่งที่เราควรจะทำรายวันนะครับคือทุกคนเข้ามาแล้วทำตามผมได้เลยนะอันนี้คือถ้าทำเสร็จแล้วคุณจะได้ quest รายวันครบทุกอย่างนะครับ อ่าแล้วคุณมากดกดรับของนะครับใน Pokemon Factory รับเสร็จแบบผมเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมปิดไปก่อนนะหลังจากนั้นเดินมานะครับ อ่าอันนี้อันนี้ก็ได้ถ้าคุณได้ลงแรงไว้นะครับ อ่าแล้วก็มากดรับนี่ครับ อ่าเราจะได้อันนี้ สองพัน นะครับออกนะครับ เอ่อถ้ามันอยู่ในช่วงเวลาที่เรา คลองยิมได้ผมก็เอาซะหน่อยแล้วกันนะ อุ้ย สามสี่ห้า อ่า อุ้ยกดผิดไม่เป็นไรครับ มันไม่ค่อยมีใครมาตีเราหรอกนะครับเวลาเราอยู่ในโหมดนะแล้วผมก็ไม่ได้ซีเรียสกับไอ้ของที่จะได้จากตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเดินมาทางซ้ายนะครับ ไปที่ยิมนะครับ pokemon ลีก คุยกับปิกาจู donate สักรอบหนึ่งนะครับแล้วผมก็ไปอัปเดตด้านซ้ายว่า บททดสอบของลีกเป็นไงโอ้โหโคตรเยอะ เนี่ยครับหลายคนถามผมว่าผมไปฟาร์มพวกเพชรพวกอะไรจากไหนนี่ครับ pokemon ลีกเลยฮะถ้าหากว่าคุณอยู่ในผมใช้คำว่ากิลแล้วกันนะ ถ้าคุณอยู่ในกิลที่มันแบบ มีคนเก่งๆเยอะคือแบบคุณก็จะก้าวหน้าไปเยอะเนี่ยนะครับเห็นไหม วันหนึ่งคุณก็จะได้เพชรเยอะมากเลยนะแบบผมเนี่ย หลังจากนั้นเดินออกไปทางนี้ครับ World Boss นะครับไปตี World Boss เอาชิ้นส่วนของ เขาเรียกว่าอะไร item ที่เราจะมาใส่ให้ pokemon ถือนะครับแม่งจะเป็นการเพิ่มค่า status อันนี้ผมเคย ทำไปในคลิปการเพิ่มค่า status แล้วนะว่าทำยังไงอะโอเคขออนุญาต skip นะครับผมจะไม่สู้นะโหได้สี่ล้านเลยเหรอ เชื่อผม pokemon ผมเก่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ <laughs> ไม่เคยรู้ตัวเลย อ่ะ challenge ไป start skip นะครับ skip ให้หมดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่น skip แบบผมได้ไหมแต่ว่า น่าจะได้แหละน่าจะได้แหละเพราะว่าอีก ไอ ดี หนึ่งที่เป็น ไอ ดี สายฟรีผมก็ skip ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็น วี ไอ พี ขั้นนู้นขั้นนี้นะครับ ขออนุญาต skip ให้หมดนะครับ อ่ะพอเรารับหมดทุกอย่างแล้วนะครับ เปิด Navigate นะครับมาที่ยิมนะครับ เราจะต้องสู้กับยิมอะไรก็ได้อย่างน้อยสักสองครั้งนะครับเพื่อทำ quest รายวันนะครับ อ่านี่ผมจะมากดรับของนะเดี๋ยวมาดูกันว่าล่าสุดผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้วผมน่าว่าผมน่าจะตกไปไกลแล้วโอ้ยี่สิบห้านะครับเมื่อกี้เห็นแบบโอ้โห ขนาดไม่ค่อยได้เล่นนะ อืม อันดับยี่สิบสี่นี่เขาตีผมร่วงลงมาเหรอ เขาพลังแค่เจ็ดแสนเองอะ แสดงว่าเขาก็เก่งใจได้อยู่นะครับ จริงๆตีกลับขึ้นไปนี่ยากมากแล้วตอนนี้คนอื่นเขาล้านกว่ากันหมดแล้วผมอยู่แค่ประมาณสักเก้าแสนเองแต่ไม่เป็นไร ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องอันดับของเกมนี้นะครับอ่ะต่อไปเราเก็บ เก็บของพวกนี้ให้หมดนะครับแล้วก็เราไปท้าสู้หรือกด อะไรก็ได้ที่มันจะทำให้เราจบไวนะครับอย่างเงี้ยมันสามารถคลัชได้ผมก็จะเลือกคลัชนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ ซีเรียสเรื่องอันดับตรงนี้ว่าจะต้องไปอยู่อันดับสิบอันดับต้นหรืออะไรเงี้ยอ่าคลัชสักสองครั้งนะครับเลือกเอาก็ได้ครับอันใดอันนึงในสามอันเนี้ย ก็จะเล่นง่ายไม่เสียเวลามากนะครับพอผมเข้ามาจบตรงนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็มา rune นะครับ Rune Exploration เนี่ยก็มากด sweep สักหนึ่งครั้งนะครับหรือใครต่อไปใครถ้าใครสามารถเล่นได้ตรงเนี้ยก็แนะนำให้เล่นนะครับเนี่ยพวก rune มันก็จะปลดล็อก item ให้เรามาใช้ก็ทำให้ pokemon เราเก่งขึ้นนะครับ เอาเปิดเลยก็ได้อะเด้งมาจังเลยรำคาญ พอเสร็จแล้วให้เรากลับมาที่หน้า Adventure นะครับ เข้าไปที่ ช่องแชทนะครับคุณพิมพ์แชทสักรอบรอบหนึ่งอ่า แล้วส่งไปนะครับแล้วก็มากด ส่งของขวัญให้เพื่อน หลังจากนั้นให้ไปที่โปเกมอนนะครับ สิ่งที่ผมทำนะทุกวันนี้ผมทำแบบนี้ คนอื่นอาจจะไม่เล่นแบบผมก็ได้นะแต่ว่าผมผมผมทำแบบนี้อยู่นะครับเราไม่ได้ บอกว่าใครผิดใครถูกนะ ต่างคนต่างมีวิธีในการลดระยะเวลาในการเล่นรายวันไม่เหมือนกันนะครับ ถัดมาผมก็จะดูว่าตัวไหนเนี่ย ที่ระดับการ อัพเขาเรียกว่าอะไรอะเนี่ยอัป base status มัน ต่ำกว่าตัวอื่นอย่างถ้าเราเห็นเนี่ยอย่าง อ่าเลชิแลมกับ ดราก้อนไนท์ของผมเนี่ยมันอยู่ที่ Attract Level สอง ใช่ไหมครับ ผมก็จะมาอัพดู อ่ะ อันนี้ผมต้องการที่ สามสิบสี่ ไปถึงไหมโอ้โห ขาดอีก อ่ะ ก็ยังไม่ไปต่อนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูตัวอื่น ผมก็จะดูว่าตัวไหนที่มันเล่นได้นะครับ คือจริงๆผมแค่ตั้งใจจะผ่านในตัวเนี้ย เผาพลังงานมันให้หมดนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลานั่งเล่น แต่ถ้าใครที่ยังไปด่านไม่ไกลผมแนะนำให้เอาพลังงานตัวเนี้ยไปเผาที่ไปใช้ในการเคลียร์ด่าน stage ไปไกลๆก่อนนะครับ แล้วค่อยมาทำแบบผม เพราะว่าไม่งั้นนะคุณจะเสียเวลามากเลย กับการฟาร์มเพื่อให้ตัวเนี้ยขึ้นไปกว่าแต่ละระดับมันยากนะครับ อืมเมตากรอสเหรอไม่เอาผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ผมอยากปั้นตัว พวกนี้มากกว่า เอส อาร์ อืม นี่ ผมปั้นเก่งกล้าใช้นี่ผมด้วยอ่าเนี่ยครับ ก็ขึ้นไป Dependent หนึ่งเหลืออีกสองร้อยใช่ไหม ไปได้ต่อปะอ่ะ ได้อยู่อีก ไป Dependent สอง ได้ไหมโอ้ไม่ได้แล้วเหลือเจ็ดสิบแปดอ่ะ ควิกไปรอเลย อ่ะ พลังงานผมก็หมดแล้ว ทีนี้ผมว่าผมน่าจะทำ quest รายวันหมดแล้วนะครับ เราก็มาดูว่ามันยังเหลืออะไรให้ทำอีกไหม เห็นไหมครับ พอคุณมาดูตรง Daily Quest เนี่ย คุณก็มีหน้าที่แค่กดรับของเลย ผมว่าที่ผมทำมาน่าจะครบหมดแล้ว น่าจะเหลือแค่บางอัน อ่ะ ก็จะไป sign up ที่ League นะครับ ก็กด sign up ไปแค่นั้นเอง แล้วเราก็กดไปรับของจบครับ ในหนึ่งวันผมก็ทำอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่านี้เลย เข้าเกมมาก็กดนู่นนี่นั่นนะครับ ใช้เวลาประมาณสักไม่เกิน เท่าไหร่ดีล่ะ ห้านาทีถึงสิบนาทีนะครับ ประมาณนี้ ในการเข้าเกมหนึ่งวันของผม ผมเล่นแค่นี้จริงๆนะ ไม่ได้เล่นอะไรไปมากกว่านี้เลยเอ้าอันนี้เขามีอีเวนต์ใหม่นะครับ Space Time Realm โอ้โห เขาเล่นยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะ มีแพ็ค อ๋อ อันนี้ผมนึกออกแล้ว ผมขออนุญาตข้ามไปแล้วเดี๋ยวผมมาเล่นอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ เป็นคลิปอื่น backpack ผมเป็นไงบ้าง อืม อืม ไม่มีตัวอะไรที่ เฮ้ย เกียร์นี่มันสร้างได้ อันนี้มันคืออะไรอะ combine แล้วได้อะไร เอ้า อีหยังวะเนี่ย Equip to increase the status of Pokemon main character เอ้ย แล้วมันไป แล้วมันไปใส่ตรงไหนอะ Medal ฮะ เอาผมลืมแล้ว <laughs> เออ เดี๋ยวมันคงใส่ได้แล้วมั้งครับ มีอะไรอีกไหมอ่ะ ไป shop นิดนึงนะครับ shop นี่แนะนำว่าให้มาซื้อตัวนี้ทุกวันนะครับ อันนี้แนะนำเลย <laughs> ควรจะซื้อนะครับผมผมซื้อเล่นตลอดนะครับ เอ่ออันนี้ผมมีอยู่สี่พันเหรอ ผมไม่ซื้อแล้วกันยังไม่สนใจ อันนี้มีอยู่พันหนึ่งก็ยังซื้ออะไรไม่ค่อยน่าสนใจ อ่ะ อันนี้ก็เข้ามาแลกของกันได้นะครับ ผมก็เข้ามาแลกเล่นบ่อยๆ ก็จะมีตัว เอส เอส อาร์ เนี่ย พวกโฮโอลูเกียพวกเนี้ย มาแลกไปใช้งานกันได้ครับ อืม ผมชอบแลกโฮโอไว้นะ เพราะว่าผมเอา เอาโฮโอไปทำตัวอื่นบ่อยนะครับ ผมแลกให้หมดเลยพวกเนี้ย ผมชอบเอาเศษโฮโอไม่ใช่เศษโฮโอโทษทีครับเอาตัวโฮโอไปอัพดาวให้กับพวก pokemon ที่เป็นสายลุงนะครับ อืม หมดแล้วมั้ง อุ๊ยพาสมีอะไรอัปเดตอีกวีคอ๋อ นี่ครับก็พยายามมาเล่นในวันหนึ่งเล่นให้ได้ประมาณนี้แล้วกันนะ ต่อไปเรามาดูกันที่ summon นะครับผมมีอันนี้อยู่สิบเจ็ดอันเหรอ ผมไปตั้งก่อนตอนนี้เล็กเดี๋ยวเลควาซ่าผมมันกี่ดาวแล้วนะ อ่ะเลควาซ่ามันอยู่ในดาวที่ผมพอใจแล้วก็คือเหลืออีกสองดาวเต็มเพราะงั้นผมจะไม่ไปต่อเลควาซ่าแล้ว ผมจะไปต่อตัวอื่นแทนอย่างเช่นลูเกียแล้วกันเนาะอืม แต่ลูเกียก็ยังแลกได้เพราะงั้นกราวดอนเหรอ อืมกราวดอนก็น่าสนใจ หรือกิราติน่าดีครับ เอากราวดอนก่อนแล้วกันครับ เอ๊ะเดี๋ยวกิราติน่ามันต้องการอีกกี่ตัวนะ สองตัวเอ้ากิราติน่าอัพได้แล้วนี่ ถอดครับถอด หนึ่ง สอง อัพได้แล้วฮะกิราติน่าผม อ่า เพราะงั้นตอนนี้ตัดกิราติน่าทิ้งไปก่อนนะครับยังไม่อัพ ตัวที่ควรอัพต่อไปเหรอนอกจากกิราติน่าก็คงเป็น จริงๆมาชาโดเนี่ยผมอยากเล่นเขามากเลยนะเขาเป็นหนึ่งในตัว meta เลยนะ แต่ปั้นยากมากเลยอะ คือมันไม่ค่อยหลุด rate ออกมาให้ผมได้เชยชมเลย อืมผมอยากปั้นตัวอะไรดีกราวดอนแล้วกันจริงๆผมก็อยากเล่นกราวดอนนะผมไม่มีธาตุไฟแล้วก็หินอยู่ในทีมเลยเพราะงั้น summon เป็นกราวดอนแล้วกันนะครับ whitelist ผมรอบนี้ กราวดอน วันนี้กันเราเล่นกันสักกี่โลดีครับขำๆเอาเอาไปก่อนสิบก่อน สิบโลนะครับ มีไหม มีชื่อขึ้นอะไรปะไม่มีเลยเหรอโอ้โหโคตรเกลือเลย skip เลยครับถ้าไม่ได้เลย อืมผมต้องไปต่อ อ่ะไป จริงๆมันบวกแค่ เดี๋ยวนะ หกสิบเจ็ด สิบแปด วันนี้เราเล่นกันขำๆสักห้าสิบโลแล้วกันเนาะ พอได้ไหม ผม โอ้โหไม่แดงเลยอะ ดูครับ ทอร์เนดัสลูคาริโอเออแต่ลูคาริโอผมอยากได้แต่ตอนนี้ไคริวผมดาวมันตันไปแล้วนะครับมันไม่รู้จะอัพไปไหนต่อละ ยี่สิบโลอ่ะมาสามสิบโลเอาสักแปดสิบโลแล้วกันครับวันนี้ ได้ปะวะถึงปะวะ โอ้ไม่สีสีแดงเลยนะครับ เพิ่มไป เดี๋ยวนะ มันโลละพันแปดอะ อืม โหโลละสองพันสี่ เมื่อกี้เท่าไหร่ครับสามสิบโล อ่ะสี่สิบ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ ลองดูกัน ว่าขาดเท่าไหร่นะครับมีไหมมาไหม ไม่แดงนะครับมีแต่ทองโอ้โหทองเยอะ เอาไปต่อสิ มีสีแดงบ้างไหม สีทองล้วนๆนะครับ โอ้โหป่ะ ขอหน่อยวะขอหน่อย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่ง เกลือสัสสัส เอากด skip เลย เอา เอา เอาพอกู skip เลยแม่งเสือกได้ไอ้เหี้ย เอออะไรวะเอากราวดอนมาแล้วครับก็ถ้างั้น อันนี้ผมอยากเปิดนะแต่ว่าผมขาดอีกสองอันน่ะเอาไงดีวะแต่ไม่เอาดีกว่าเนาะเพราะว่ามันมีอ่าซีการ์ดกับ อ่าเมกาอะไรนะ บูบาซอยังไม่เอาดีกว่า ยังไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นนะครับอืม ตู้เนี้ย เลทตู้เนี้ยนะ ผมมีนี่แล้วไงผมมีนี่แล้วอ่ะผมมี ถ้าที่ผมอยากได้ในตู้นี้เหรอผมคงอยากได้มิวทู คิโอเกอร์ วิกตินี่ หรือไม่ก็เนี่ยแต่มันโอกาสโอกาสที่ตัว เอส พี มันจะหลุดออกมามันยากมากนะครับแม่งโคตรยาก อัปเดตอะไรวะเนี่ย อ่ะ อ่ะ รับไปหมดรับไปหมดอุ๊ย deck อัปเดตเหรอ ผมอัปเดต deck อะไรอ่ะอ๋อนี่ครับโอเคงั้นก็ จบ คลิปนี้ไว้สักสั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยว จริงๆเกมเนี้ยมันไม่มีอะไรให้ผมทำต่อแล้วนะผมอาจจะเปลี่ยนเกมไปเล่นเกมอื่นบ้างละเดี๋ยว ใครอยากดูอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาทำให้แต่ผมไม่ได้เลิกเล่นนะผมก็ยังเล่นมันอยู่เรื่อยๆนะครับแต่เพียงแค่ว่าอาจจะไม่ได้เข้าบ่อยแบบแต่ก่อนแล้วก็นานๆจะเข้าไปทีนึง เล่นเรื่อยๆนะครับ เพราะงั้นใครที่อยากดูคลิปอะไรเกี่ยวกับเกมนี้อยากให้ผมทำอะไรบอกได้นะครับคอมเมนต์ไว้แล้วก็ถ้าผมมีเวลาว่างเดี๋ยวผมจะกลับมาทำให้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะงั้นสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ